โอ้ยหยุดวางวาง น้ำแข็งโซดาหยุดหยุด เอาไปอะไรมา หยุด โอ้ โอ้ หมาฮ่าเนี่ย
หนูจะไปเอามะม่วงหนูหนูตอนแรกหนูก็คิดว่าเออเดี๋ยวเดินไปเอามะม่วง แล้วทีนี้ก็เลยตั้งโทรศัพท์ไว้เราก็คิดคอนเทนต์ว่าเออมาวิ่งแต่เราไม่ได้มาวิ่งเรามาเก็บมะม่วงแต่พอตั้งกล้องแล้วเราก็ เดินไปไปเก็บมะม่วงแล้วทีนี้พอหันหลังมาอีกทีเอ้า หมาคาบไปแล้วแต่ใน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 ความในความรู้สึกคือ กลัวหมาคาบโทรศัพท์ตกน้ำเพราะว่ามันอยู่ใกล้สระน้ำค่ะ ตกตกใจค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ พอเราหันไปเราก็คิดว่ากลัวน้องอ่ะจะวิ่งลงสระเพราะว่าสสระกับต้นมะม่วงมันอยู่ใกล้กันแล้วเหมือนเราตะโกนแล้วเราเรากลัวว่าน้องหมาเขาจะคาบโทรศัพท์เราวิ่งลงน้ำ เออสุนัขตัวเองค่ะมันมีสองตัวมันชื่อน้ำแข็งกับโซดาแต่ไอตัวที่คาบน่าจะเป็นไอตัวน้ำแข็งค่ะ น้องน้องน้องน่าจะตกใจเสียงกุ้งแล้วแบบน้องวิ่งไปแล้วกุ้งบอกว่าให้หยุดหยุดแล้วก็แบบว่าตะโกนบอกเอามาเอามาแล้วสงสัยมันตกใจแล้วมันมันก็เลยแบบคาบคาบโทรศัพท์ไปแล้วมันก็คายทิ้ง ใช่ค่ะก็มีแค่นี้เลยตอนแรกเอาลงเฟซบุ๊กตัวเองก่อนเราก็ไม่ได้คิดอะไรเออแบบเห็นแล้วมันตลกแล้วก็เลยคิดว่าเออก็เอาลง TikTok ด้วยเพราะว่าเหมือนแบบ มันมันเป็น ติ๊กต็อกแล้วเนาะเราก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเออมันมันตลกนะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไวรัลขนาดนี้ค่ะ ส่วนมากน้องเขาจะแซวน้องแล้วแบบประมาณว่าฟันน้องขาวจังเลยฟันฟันน้องขาวก็ฟันผัวที่บ้านอะไรประมาณนี้แล้วแบบ เราเราอยู่ในปากหมาแต่ปกติแล้วหมาอยู่ในปากเราอะไรประมาณนี้ค่ะแบบคอมเมนต์แบบจะไปทางตลก เขาจะเข้ามาแซวกัน หนูก็ไม่รู้แบบตกตกใจกับคอมเมนต์แล้วก็คนที่เข้ามาดูมากเลยไม่คิดว่าคนจะคนไทยชอบคลิปตลกนะคะแบบ เหมือนแบบ เห็นคลิปตลกแล้วเออก็คลายเครียดดีก็เลยเออขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ